สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม เราเดินทางมาถึงที่ข้อที่ 95 แล้วนะ เรียกว่าได้เยอะพอสมควรเลย มาคราวนี้เกี่ยวกับพื้นที่ผิวและปริมาตรครับ เขาบอกว่าลูกบาศก์ มีพื้นที่ผิว 294 ปกติลูกบาศก์เนี่ยแต่ละด้านก็จะเป็นไงกันครับ แต่ละด้านของลูกบาศก์ก็ต้องเท่ากันนะครับเท่ากันทุกด้านเลยเป็นจัตุรัสนะครับที่มีพื้นที่เท่ากันทุกด้าน นะนี่คือความหมายของพื้นที่ผิวนะต้องหาพื้นที่รอบๆเหมือนกระดาษห่อของขวัญนะครับ นะ กระดาษของขวัญก็คือหาพื้นที่รอบๆรอบๆทุกด้านทั้ง6ด้านเลยมาบวกกันได้294และถามว่ามันจะมีปริมาตรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องหาก่อนว่าแต่ละด้านจะยาวเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ในเมื่อพื้นที่ทุกด้านรวมกันได้294เพราะงั้นก็294หารอะไรดี ลูกบาศก์มีกี่หน้าครับ มี6หน้าทันไหมครับเนี่ยมีด้านหน้าด้านหลังบนล่างมีทั้งหมด6หน้า ทั้ง6หน้าแต่ละหน้าก็เท่ากันเนาะแต่ละด้านแต่ละหน้าเท่ากันหมดก็หาร6ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ6 4 24นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อะไร54นะครับ6 9 54แสดงว่าแต่ละด้าน นะครับ พื้นที่เป็น49ทันไหมครับ เห็นไหมครับพื้นที่แต่ละด้าน49ข้างบนก็49ข้างๆก็49 49ให้หมดนะครับ ทีนี้ไหนๆมันก็เป็นจัตุรัสอยู่แล้วเนาะ ถ้าพื้นที่เป็น49ครับ แต่ละด้านก็ต้องยาวเท่าไหร่ครับ ยาว7ดีมากครับผมเยี่ยมเลย แต่ว่าอันนี้ก็ต้องยาว7อันนี้ก็ยาว7ยาว7เนาะ โอเคไหม ทันไหมคราวนี้ไม่ยากวิเคราะห์เล็กน้อยและหาปริมาตรครับ ปริมาตรน้องก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าเป็น สี่เหลี่ยมน้องท่องกว้างคูณยาวคูณสูงได้ แต่ถ้าไม่ใช่สี่เหลี่ยมเกิดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมาหรือเป็น สามเหลี่ยมปริซึมครับสูตรปริมาตรจะไม่ใช่กว้างคูณยาวคูณสูงแล้วนะกับที่พี่เก่งบอกได้ไหมสูตรปริมาตรปริซึมที่ถูกต้องจริงๆนะครับ น้องต้องท่องว่าพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ ฐานเป็นรูปอะไรท่องสูตรนั้นฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูท่องสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ฐานเป็นสามเหลี่ยมท่องสามเหลี่ยมครับโอเคนะ อันนี้ฐานเป็นสี่เหลี่ยมน้องเลยพอท่องกว้างคูณยาวคูณสูงได้นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าท่องกว้างคูณยาวคูณสูงได้แต่ถ้านอกนั้นก็อย่าท่องนะ กว้างคูณยาวคูณสูงจะผิดเอา นะครับ เพราะฉะนั้นครับเรารู้แล้วแต่ละด้านยาว7แล้วเนาะปริมาตรก็7 7 7ก็ได้343โอเคไหมครับ นะไม่ยากเลย โอเคนะครับ มีคำถามอะไรไหมถ้ามีก็ นะโพสต์ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เก่งจะมาตอบโอเคนะครับสู้ๆกันนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม